เมื่อไหร่เจ้าพวกนี้จะฟาร์มเสร็จสักที ไม่ทันใจเลยแฮะ มันพอจะมีตัวช่วยไหนที่ทำให้เราฟาร์มเร็วแล้วก็ฟาร์มง่ายขึ้นหรือเปล่านะ ถ้าอยากจะฟาร์มง่ายขึ้นและโหดขึ้นเนี่ย เราจะต้องมี game pass เป็นตัวช่วยนะ สนใจหรือเปล่าเรามีร้านแนะนำดีๆเนี่ยมาแนะนำให้รู้จักด้วยล่ะ ฮะ จริงอะร้านอะไรหรอ แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย <laughs> งั้นขอแนะนำให้รู้จักกับร้าน มารุช็อปบริการรับกด game pass แบบ Anime Fighter Simulator รับกด game pass แบบ Blox Fruits และผลปีศาจแบบ Blox Fruits อีกด้วย ยังไม่พอยังมีบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass สุดจะถูกและคุ้มค่ามากๆ และทางมารุช็อปเนี่ยก็มีเว็บไซต์เปิดส่วนตัวให้ทุกคนเนี่ยสามารถไปหาซื้อในส่วนของ game pass ต่างๆ และการเติม Robux ต่างๆ ได้อีกด้วยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ร้านมารุช็อปไว้ที่ใต้ description อย่าลืมไปใช้บริการร้านดีๆอย่างนี้กันเยอะๆด้วยนะคะทุกคน อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ เรานะมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า DBZ Adventures Unleashed กันอีกแล้วนั่นเองสำหรับคลิปนี้ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
อ่าใช่แล้วก็ในส่วนของคลิปวันนี้เราเนี่ยจะพามาบอกข้อควรรู้ก่อนที่จะเล่น DBZ Adventures Unleashed นั่นเองสำหรับผู้ได้เริ่มต้น ถ้าได้รู้ข้อมูลพวกนี้ไปก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนแน่นอน ก็ในส่วนของข้อควรที่จะรู้นั้นจะมีอะไรกันบ้างก็ก่อนอื่นช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง โอเคก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อควรรู้ หรือข้อควรปฏิบัติก่อนที่จะเริ่มเล่น DBZ Adventures Unleashed กันเลย ข้อควรรู้ที่เราจะต้องรู้เป็น basic เลยนั่นก็คือการหาพลังนั่นเอง ทุกคนสามารถหาพลังได้จากการหา arrow ทำการปักไปนั่นเอง ซึ่ง arrow เนี่ยสามารถหาซื้อได้จากบลูมาเท่านั้น จะไม่มีการ drop นอกจากจะมีผู้เล่นเนี่ยให้มานั่นเอง ในส่วนของ arrow ราคาจะอยู่ที่ ห้าพัน และ Random Armor จะเป็นการสุ่มชุดเกราะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นั่นเอง ในส่วนของการ Random Arrow นั้นจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ระดับนั่นเอง เรียงระดับจากต่ำไปยังแบบว่าสูงที่สุด ระดับแรกจะเป็นระดับ Common จะสามารถหาสุ่มได้จาก Bluma นั่นเอง เป็นในส่วนของ Arrow ที่สามารถสุ่มได้ตั้งแต่พลังระดับ Common ไป Rare เลยนั่นเองนะ ในส่วนของ Arrow ระดับ Rare เป็นการสุ่มโดยที่สุ่มได้จากบูมาสามารถสุ่มได้เป็นพลังของระดับ Rare นั่นเอง ในส่วนของระดับที่ สาม เป็นระดับ Epic สามารถหาได้จากการที่บอส drop เท่านั้น เราจะต้องไปทำการโจมตีบอสอย่างเดียว มีได้โอกาสสุ่มพลังที่ได้เป็นระดับ Epic เท่านั้นนั่นเอง แล้วก็ระดับสุดท้ายเป็นระดับ Legendary ในส่วนของระดับ Legendary นี้จะสามารถสุ่มได้แต่พลังระดับ Legendary เท่านั้น โอกาสที่เราเนี่ยจะสามารถสุ่มได้จะต้องมี Requiem Arrow เท่านั้น เพราะว่า Requiem Arrow เป็น Arrow ตัวเดียวที่สามารถสุ่มได้ระดับ Legendary แบบการันตีแน่นอน ข้อควรรู้ต่อไปในส่วนของ Arrow ที่สามารถสุ่มได้จากบลูมานั้น จะมีในส่วนของระบบการันตีอีกด้วยนั่นเอง ในส่วนของระบบการันตีจะสามารถดูได้จากข้อความข้างบน หรือว่าค่า pity หกสิบทับหกสิบ นั่นเอง ถ้าทำการถึงแล้วทุกคนจะสามารถสุ่มได้ตั้งแต่ระดับ rare นั่นเอง อย่างต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของ Lucky Arrow นั่นเอง ในส่วนของ Lucky Arrow นั้นไม่ได้มาง่ายๆนะคะ มันเนี่ยจะเป็นการสุ่ม random หรือว่าทำการสุ่ม random จากธนูนั่นเอง ซึ่งโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเจอนั้น ก็ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่พอสมควรนะคะ ข้อควรรู้อย่างต่อไปนั่นก็คือการเก็บค่าพลัง ในส่วนของค่าพลังนั้นทุกคนจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ช่อง Moveset Storage แรกจะเป็นการเก็บในส่วนของพลังแรกนั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นพลังที่สามารถสุ่มได้จาก Arrow นั่นเอง ส่วน Moveset Storage ที่ สอง ทุกคนนะจะสามารถเก็บได้โดยการที่ต้องมีพลังจากการที่เราทำการโจมตีบอสนั่นเอง ซึ่งเรานะคะจะสามารถเก็บได้แค่ในช่องนี้เท่านั้นนั่นเองนะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของค่า stat นั่นเอง ค่า stat เนี่ยจะมีด้วยกัน สาม ค่านั่นก็คือค่า strength ค่า energy แล้วก็ค่า defense นั่นเอง ทุกคนสามารถทำการอัปเกรดในส่วนของค่า สาม พวกนี้ได้โดยการ level up โดยการไปทำการฟาร์ม หรือไม่ก็ทำการสวมใส่ในส่วนของ armor เพื่อที่ทำการอัพในส่วนของค่า stats นั้นๆนั่นเองนะ ข้อควรรู้อย่างที่ สี่ เอ็น พี ซี ในแบบนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ตัว รวมบลูมาด้วยนะคะ นั่นก็คือตัวแรกจะเป็นบลูมานั่นเอง ตัวที่ สอง จะเป็นในส่วนของตัวรับ quest Giver นะคะ ทั้ง เก้า ตัวด้วยกัน ก็สามารถไล่ระดับตามฟาร์มตามแต่ละเลเวลได้เลยนั่นเอง โอเคทุกคนข้อควรรู้อย่างต่อไปในส่วนของบอสใน map นี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดในตอนนี้ สี่ ตัวนั่นเอง ซึ่งมันจะไล่ระดับตามความโหดของเลเวลนั่นเองนะคะ ในส่วนของตรงไอ้เจ้าบอสจะมีการ drop ในส่วนของพลังออกมาด้วยเช่นกัน ซึ่งในส่วนของตามแต่ละเลเวลเนี่ยมันก็จะค่อยๆโหดขึ้นตามแต่ละระดับอีกด้วย ในส่วนของบอสจะไม่มีการสุ่มได้อย่างแน่นอนหรือว่า drop ได้อย่างแน่นอนนะคะ มันจะมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่มันจะ drop ออกมาเองนะคะคุณผู้ชม ก็ต้องมาดูกันด้วยนะคะว่าเราเนี่ยจะมีดวงกับเขาบ้างหรือเปล่า ที่จะสามารถทำการสุ่มในส่วนของพลังของบอสเนี่ยได้มาเลยนั่นเองนะ ข้อควรรู้อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับบอส ถ้าทุกคนได้ทำการฆ่าและเกิดตายขึ้นมา ในส่วนของบอสจะไม่ได้มีการรีเลือด ทุกคนจะสามารถกลับมาทำการฆ่ามันได้เรื่อยๆเลยจนกว่ามันจะตายนั่นเองนะคะ อย่างต่อไปจะเป็นในส่วนของระดับของพลังต่างๆ ว่าในส่วนของพลังต่างๆนั้นเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันกี่อย่างนั่นเอง ตามแต่ละระดับนั้น อย่างเช่นระดับแรกจะเป็น Common Moveset หรือว่าเป็นในส่วนของพลังระดับ Common นั่นเอง ทุกคนนะคะจะสามารถหาสุ่มได้จาก Arrow ปกติทั่วไป ซึ่งมันเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ พลังนั่นเองนะ อย่างต่อไปจะเป็นในส่วนของ Rare Moveset หรือว่าพลังระดับ Rare นั่นเอง ทุกคนสามารถหาได้จากการสุ่ม Arrow ปกติทั่วไป หรือว่า Rare Arrow นั่นเองที่สามารถหาสุ่มได้จาก Bluma ซึ่งในส่วนของ Rare Moveset เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด พลังนั่นเองนะ อย่างต่อไปจะเป็นในส่วนของ Epic Moveset หรือว่าเป็นในส่วนของพลังระดับ Epic นั่นเอง ในส่วนของพลังระดับ Epic จะสามารถหาได้จากการ drop จากบอสนั่นเอง ซึ่งมันเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง พลังนั่นเองในตอนนี้นะ และอย่างต่อไปจะเป็นในส่วนของระดับที่สูงที่สุดในตอนนี้นั่นเองของทางเกม ดี บี ซี Adventures Unleashed นั่นเองนะคะ ซึ่งระดับนี้เนี่ยก็คือ Legendary Moveset นั่นเอง ซึ่งทุกคนสามารถหาได้จากการใช้ Requiem Arrow หรือ drop จากบอสได้เช่นกัน ซึ่งในส่วนของ Moveset ระดับ Legendary นั้น จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า พลังนั่นเอง อย่างต่อไปจะเป็นในส่วนของข้อมูลบอสนั่นเอง ข้อมูลบอสในตอนนี้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวในตอนนี้นะคะ ตัวแรกจะเป็น Warning from the Future Goku Black เลเวลที่ต้องการใช้ในการเข้าไปฆ่าเนี่ยจะต้องใช้เลเวล หนึ่งร้อย นั่นเอง ตัวที่สองจะเป็นในส่วนของ Eternal Horror Legendary Super Saiyan Broly ในส่วนของไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้จะมีเลเวลที่ต้องการอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นั่นเอง ตัวที่สามจะเป็นตัวที่มีชื่อว่า Extreme Ultimate Power Cooler หรือว่า เอ ยู พี ซี เลเวลที่ต้องการนั้นจะอยู่ที่เลเวล สี่ร้อย นั่นเอง แล้วก็บอสในตอนนี้ที่สูงที่สุดหรือว่าโหดที่สุดในตอนนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ Burning Fury Super Saiyan Blue Vegeta ในส่วนของเลเวลที่ต้องการนั้นจะอยู่ที่เลเวล เจ็ดร้อย นั่นเอง ข้อควรรู้ต่อไปจะเป็นในส่วนของข้อมูล Outfit หรือว่าชุดเกราะนั่นเอง ในส่วนของชุดเกราะแต่ละชุดนั้นจะมีความแตกต่างกันไปตามที่เราสุ่มได้นั่นเองนะคะ มันจะมีการอัพค่า stat ที่แตกต่างกันไปด้วย ในส่วนของข้อมูลชุดเกราะนั้น ในส่วนของถุงที่เราจะสามารถสุ่มได้จะเป็นในส่วนของรูปแบบของถุงนั่นเอง ในส่วนของข้อมูลของถุงจะมีการบอกค่าเลเวลที่ต้องการ ชื่อชุดนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของการบอกค่า stat ต่างๆ แล้วก็มีการบอกระดับอีกด้วย ในส่วนของชุดพวกนี้จะสามารถหาสุ่มได้จากบลูมาเท่านั้น หรือไม่ก็สามารถได้รับจากผู้เล่นคนอื่นได้เช่นกัน ในส่วนของชุดพวกนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่ชุดที่มาจากดราก้อนบอลเท่านั้น จะมีในส่วนของชุดที่มาจากอนิเมะเรื่องอื่นด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น One Piece และก็ในส่วนของ My Hero Academia อีกด้วยนะคะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อควรรู้ก่อนที่เราเนี่ยจะมาทำการเล่น DBZ Adventures Unleashed หรือว่าถ้าข้อมูลเนี่ยไม่พอหรือว่ายังมีอีกก็สามารถมาพิมพ์เพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ได้เหมือนกัน ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่รับชมคลิปนี้เนาะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับคลิปหน้าก็อยากจะให้เราเนี่ยทำการทำอะไรใน map DBZ Adventures Unleashed หรือว่า map อื่นก็ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ อืมอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม